ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นระบบรายงานความเสี่ยงของโรงพยาบาลวังจันทร์นะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของโรงพยาบาลวังจันทร์นะครับ ไปที่บริการของเรา ไปที่ระบบความเสี่ยง HRMS นะครับ พอกดเข้าไปจะมีหน้าช่องสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ อันนี้จะเข้าสู่เว็บไซต์ของ HRMS แล้วนะครับ เรากรอกไปที่ username password ที่เจ้าหน้าที่ได้ให้ไปนะครับ ของแต่ละหน่วยงาน ต่อมาทางด้านขวา ตอนนี้เราจะเข้าสู่ที่ระบบของ HRMS แล้วนะครับ ด้านขวาจะเป็นแดชบอร์ดนะครับ ที่ดูของความเสี่ยงเรื่องของคนไข้ของบุคลากร แล้วก็ระบบ แล้วก็เรื่องของโรค clinical ต่างๆนะครับ ต่อไปนี้เป็นการบันทึกความเสี่ยง กดไปที่ช่องสีน้ำเงินด้านซ้ายมือครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการลงทะเบียนความเสี่ยงนะครับ ก็คืออันนี้เราเจอที่หน่วยงานที่ไหน เราก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าหน่วยงานที่ไหน สถานที่ประเภทของสถานที่ภายในหรือภายนอกนะครับ สถานที่เกิดเหตุที่ไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าแถวไหนนะครับ แล้วก็รายละเอียดของเหตุการณ์นะครับ แล้วเราก็มาดูว่าอุบัติการณ์เรื่องใดที่มันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะใส่ไปในเหตุการณ์ที่เคยให้หัวหน้ากลุ่มไปครับ อย่างเช่นแบบเหตุการณ์ไหนที่เกิดบ่อยๆ เราก็จะมีหาโค้ด แล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปครับ เราก็มาดูว่าตรงนี้ก็เป็นอุบัติการณ์ย่อยครับ ก็คือแบบอันนี้ที่ไม่มีดอกจันสีแดงก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมีนะครับ เราก็สามารถใส่โค้ดอันนี้อย่างเดียวได้ครับ ดูที่ระดับความรุนแรงก็คือจากน้อยไปมากครับ จาก A ถึง I เราก็สามารถอ่านได้ว่าเหตุการณ์เนี้ยถึงไหนครับหรือเป็นระดับไหนครับ แล้วก็ดูระดับผลกระทบก็คือจะเป็นรายบุคคลหรือกลุ่มบุคคลครับ ถ้าเป็นรายบุคคลเราก็ต้องเลือกไปที่อายุของเป็น newborn หรือเปล่าหรือ infant หรือว่าอายุมากกว่า 1 ปีขึ้นไป ก็ต้องใส่ไปที่ข้อมูลของคนไข้หรือของผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ อุบัติการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ ก็เลือกวันที่แล้วก็วันที่พบอุบัติการณ์ครับ แล้วเราก็เลือกวันที่ เป็นเวรไหนเวรเช้าเวรดึกเวรบ่ายครับ แล้วก็เลือกเวลา แหล่งที่มาก็คือขณะปฏิบัติงานหรือว่าตอนไหนครับ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อได้เลยครับ แล้วก็มีการจัดการเบื้องต้นอย่างไรครับ หลังจากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยครับ เราสามารถเลือกแนบไฟล์ที่เป็นหลักฐานได้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กดบันทึกได้เลยครับ อ๋อลืมใส่เพศใส่เพศด้วยครับ โอเคเรากดบันทึกได้เลย เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการรายงานความเสี่ยงของโรงพยาบาลวังจันทร์นะครับ